สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้น้องควานก็ไม่กล้าที่จะพูดเสียงดังนะคะ เพราะว่านะคะตอนนี้น้องใหม่ยังหลับอยู่ ไม่กล้าพูดเสียงดังนะคะ เดี๋ยวน้องใหม่จะตื่นนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี้ยนอนไม่ได้นะคะ ยุงเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้น้องใหม่ก็เลยงีบสักหน่อยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ นอนหลับเอาแรงก่อนนะคะ ตอนกลางคืนก็คือแบบยุงเยอะนะคะ ก็เลยนอนตอนกลางวันเอา ตอนก็เห็น ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่ากลัวน้องตื่น จะพยายามพามาดูว่าตอนนี้น้องใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาอัปเดตน้องใหม่นะคะ ตอนนี้น้องใหม่หลับปุ๋ย เดี๋ยวเหมือนตอนนี้จะรู้แล้วนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงเนาะ น้องก็หูดีนะคะ น้องควานก็ไม่ขอรบกวนดีกว่า ให้น้องได้นอนหลับต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ